เดินบนทางสายกลาง คือทางของผู้มีปัญญา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เป็นประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ สวัสดีท่านอุบาสก อุบาสิกา สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ วันอุโบสถอันเป็นมงคล ที่เราทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศล ละเว้นจากอกุศลกรรมต่างๆ และที่สำคัญคือการได้มาสวนธรรม คือการฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเจริญสติ เจริญปัญญา ขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส นับเป็นการปฏิบัติตามรอยบาทพระศาสดาอย่างแท้จริง ในวันนี้อาตมาภาพจะขอน้อมนำพระธรรมคำสอน อันเป็นหัวใจสำคัญยิ่ง จากพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐ